สวัสดีครับ เช้านี้ก็อยู่กับน้องนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามารีวิว super great นะครับ ที่เอาไปทำร้านช่างเจครับ เอาไปทำอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยครับ อ๋อ เอาไปเชื่อมตัวนี้ครับ เขาเรียกอะไรจ้ะตัวเนี้ย โอ้สวยเลยครับ ทำหนึ่งสอง สองอย่างแล้วนะครับ เชื่อมตัวนี้กับอันนี้ อย่างที่สามก็บังฝุ่นครับ <coughs> อลังการครับ แต่มันยื่นเล็กไปหน่อยครับ งอๆนะครับ เชื่อมใส่อย่างนี้เลยครับเนี่ย ใช้เหล็กแบนนะครับ ไม่ได้ใช้เหล็กกลมเหมือนของเจ้ายักษ์ ถ้าของเจ้ายักษ์ตรงนี้จะเป็นเหล็กกลมครับ ตรงนี้ แต่ บางฝุ่นมันงอๆครับเขาม้วนมาเนาะ มันยังไม่เข้าทรง นี่ครับดูข้างหลัง ก็ใหญ่อยู่นะครับนี่เลนหนึ่งคนเดียวเลยครับ สูสี ใหญ่ เกือบ เจ้ายักษ์เกือบจะเล็กกว่าครับ ถ้าดูจากข้างหลังนี่ก็ ข้างละ20 เซนไป ถึงไหมดอก คืบหนึ่ง20 เซนครับ โอ้ยลืมอย่างที่สามครับ ขากระจกครับ เป็นไงครับ จอจานนะครับปกติมันจะสั้นครับแค่นี้แหละ แต่ว่าอันนี้ทำไมเขาทำยาวเถอะวะ ข้างนี้มาทรงเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ขากระจกให้มันเป็นเลสเฉยๆครับเปลี่ยนแค่อันนี้ให้เป็นเลส แต่ข้างเนี้ยยาว เอาไปเชื่อมต่ออีกแน่นอนเลยแบบนี้ ว่าขาเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ มีที่ ปัดน้ำฝนกับกระจกด้วยนะครับเนี่ย สงสัยจานชูยังไม่ตื่นหรอกมั้งครับเพราะผมมาแต่เช้าครับวันนี้ กะว่ามาดูน้องส้มลายขึ้นเทรลเลอร์ครับ อุ้ยใบแท็กใครหลุดอ่ะ สงสัยจะเป็นของเจ้าวาเลนไทน์แน่นอนครับใบแท็กเนี่ย นี่ครับรถดำสวยๆจารัต นี่เป็นชื่อช่อง YouTube ของเสียตินเลยนะครับ อู้พอแต่เสียงมันโหดแหละดูท่อมันอะ3 นิ้วครึ่ง4 นิ้วนู่นละมั้ง ใหญ่จนครับ โอ้แต่เหลื่อมตาดีมากครับ พวกแก้มพวกอะไรเขาเนี่ย เอ้า เจ้าของกันยังเฮาเนาะ ก็มี ที่เอาไปทำมีอยู่1 2 3 4 4อย่างแค่นั้นแหละครับ ที่เอาไปทำ ดูข้างในรถครับ เช้าอยู่นะครับมันก็จะ นี่ถ้าเป็นกระทะเลสหรือว่าครอบล้อเลสเนี่ยยังแจ่มเลยครับ นี่เป็นระบบยกหัวแบบ ถุงไฮดรอลิกว่ะ มันเป็นถุงลมนี่ว่ะ หัวถุงลม ถ้าเอาล้อหน้าออกจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปหาดูจานชูกันครับ นี่ครับเขาพากันตื่นกันหมดแล้ว
ซื้อมาป๋องเดียว
มีเงินแค่นี้เนาะ
กางเกงเมียมาใส่อีกแล้ว
ฮะ รถแมงกะใส่ ลูกพี่ผมไม่ให้วิ่งเนาะ
ทำไม
เขากลัวเพื่อนขี้ตม ดูจานชูครับ เป็นไงเสร็จยัง
ดูอ่ะมีตั้งหลายคนซื้อมากระป๋องเดียวน่าเกลียด
ก็กินคนละจิบคนละจิบจะตายบ่เดี๋ยวนี้ โอ้โมโหให้เด้อเมนูปลำตนอกบาทเน่ง
ตาย
<laughs> พี่รู้ไหมช่วงนี้ผมจน
ที่จนนี่
ไอ้ช่วงซับจางเนาะ
โอ้ยที่นี่แสงเท้าอ๋อนี่ไง
ผมรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรทำไมมันไม่ติดอื่นว่าอันนั่นเนี่ยพี่ฟิวมันขาด
ครับ
ไอ้วันที่เขาไปลากกันน่ะ
ได้
กระดา
เอาโซ่
กินเยอะสันมัน
บ่ได้ใจจริงใจความรู้โรเซเรียนอะไรหลัง
โอ้ เรา
เอ้าเขาถอย super great ออกไปข้างนอกแล้วเลย
เราไปดูอยู่ว่าวิ่งได้ไหม
ฮะ
เราไปดูบออยู่
นี่ตกแค่นี้เอง อยู่บ้านผมตกแบบแค่ไอเหมือนเอาน้ำไปพรมอ่ะ
เหมือนเอาน้ำไปปล่อย
หน่วยยังก็เอเรื่อยๆเรื่อยๆตามใดจ้ะนะ
คลิปนี้ก็ สำนีก่อนได้ครับสวัสดีครับ
ไม่
ได้ตั้ง20 นาทีเลยไหม
เฮ้ยรุ่นนี้
20เลยนะ
ฮะ ใช้ไปเรียวรุ่นใหม่ล่าสุด
อะไร อะไรนะ
อันนั้นน้ำนะ หม้อพักน้ำนะ
พักอ่ะ
อ๋อ
อันนี้กิลอนพัก
กระลอนยังไงครับ
เนี่ยก็เช็คความพร้อมตั้งแต่เช้าครับแต่ก็ยังไม่ได้ออกครับเพราะว่าเนื่องจากเพลง ปล่อยๆนะครับดูก็ คันนี้ก็ขาเดี้ยงข้างหนึ่งนะครับข้างนู้นใช้ได้ข้างนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันอะไรเรียกอะไรพี่
เป็นพื้นเล่นครับ
เห็นไหมครับ
เดินเวลาเดินไปมันเลื่อยเหมือนงูเลย
เดินนี่มันไม่หลุดบน
เกือบเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหม
เวลาบิด
โอ้
เปิดดิ
โอ้ นี่ครับลูกมือจานชูก็กำลังเทไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิก อย่างนี้หรือเปล่า เป็นไงพี่เมื่อคืนนอนสบายไหม ฝนตกเมื่อคืนอ่ะเย็นไหม เย็นฉ่ำเลย
ทำท่วมตัวเลย
เข้าใจ แน่แน่แน่บอกลาได้แล้วคันนั้นน่ะ ค่อยมาขึ้นคันนี้ มัวแต่อะไรอาวรณ์นงนี่ไง ฮะ ทางนี้เขาทำอะไรกัน นะ
โล่ง ไปตีเครื่องเสียง
ก็อื่นเอาไว้ของไงตรงเนี้ยช่องเนี้ย ก็ตูดมันยาวนู้มันเลยโล่ง
ไอเห็นแคทใช่ไหมไอที่มันตัวใหญ่ก็ลงกันแหละนะไม่มีอะไรหรอก ทำทรงใหญ่เฉยใช่ไหม
ไอตูดสูงเท่าหัวน่ะ
เออไอแคทตัวใหม่อะไรเนี่ย
เซวิล่าอะไรเขา
ติดแท่ง
บิดนั่นก่อนหน่อย เห็นไหมบิดล็อกอันนั้นก่อนนะ
เฮ้ยกูจะบานเลยแต่
อ๋อ
ครับ
ครับ
ปวดขี้อ่ะ
อ๋อ พี่ปวดขี้พี่มาบอกผมพี่จะให้ผมไปเบ่งช่วยป่ะ โอ้ นี่จะทำอะไรกันต่อเนี่ย เดินเลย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 ใช่ไหม
ทีนี้ทำใหม่ต้องไปยก เกี่ยวหมดเลย
อ๋อนี่นะไปยก อ๋อนี่คือไอ้ที่เขาเจาะบุ้งกีใช่ไหม
ที่เจาะบุกี้
ได้เจาะไหม
เนาะ
ได้เหล็กที่อยู่ในบุ้งกีอ่ะ
พับหมดแล้ว ไอ้ตรงตัดกลางทำไอ้นี่ออกไม่ได้ตัดกลางทิ้งพอเสร็จแล้วไปยึดหมดไอ้น็อตตัวนี้ก็จับกับไอ้นี่ไอ้ข้างใช่ไหม
บ่
นี่ดึงออกไม่ได้เลยตัดกลางอย่างเดียว เดี๋ยวทำใหม่ไอ้น็อต ต้องขยับขึ้นมาหน่อยนึงเวลากระแทกมันก็โดน
ทำอันนี้เลยทำแบบนี้เลย
มันทุบไม่ได้ดิ
ทำไมจะไม่ได้
ทุบด้วย
ได้ อี
ไอ้พี่มันเป็นอ้อยบางครั้งอ้อยไม่เหมือนกับเขาเข้าใจไหมตามลานบางครั้งเขาเอาแต่อ้อยมัดอย่างเดียวอ่ะเข้าใจไหม
นั่นแหละมันได้เหมือนกันหมดเลยก็ไอ้คันที่ผมไปขึ้นมันก็เป็นมันไม่ใช่แบบนี้เลย
รู้แล้วมันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นแบบปุงกีอันนี้เลยมันไม่ใช่ปุงกีมันแค่เป็นเหล็กอันหนึ่งอะ แต่มันยาว
แต่นี่มันใช้แบบนี้เพราะว่ามันกลวยด้วยกลวยอะไรด้วยฮะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ